สวัสดีค่ะช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะวันนี้เรามีซิ่นหมักโคลนของจังหวัดสุโขทัยต่อเชิงสีสวยสีออก โอรสนะคะแต่เขายืนสีเทาทำให้ ตัวดอกโดดเด่นมากนะเงางามแต่จริงๆแล้วเขาเป็นฝ้ายหมักโคลนนะคะมีความนุ่มนะคะแล้วก็ต่อด้วยเชิงแบบนี้ ผืนเดียวเท่านั้นนะคะทออีกผืนก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละผืนที่ ทำมาทอมาเนี่ยจะมีแค่อย่างละผืนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะรีบจับจองไว้นะคะจะไม่มีอีก นะ บางทีเราอาจจะได้ตัวซิ่นแบบนี้แต่เชิงอาจจะไม่ได้นะคะถ้าชอบใจจับจองกันได้เป็นสีออกโทนโอรสนะคะยืนเทานะคะยืนสีเทา เราจะมีอีกผืนหนึ่งที่เป็นโอรสเลยนะคะนี่โอรสเลย สีโอรสทอโอรสนะคะก็จะได้ประมาณแบบนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยเป็นลายผักแว่นนะคะ สวยๆเลยอันนี้โอรสนะคะสีก็จะออกนวลนวลแบบนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นสีโอรสที่ยืนสีเทาเขาจะมีความเงาที่แตกต่างนะคะ อยู่ที่ชอบค่ะชอบแบบไหนค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆงามๆ2ผืน